สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในสารคดีเกี่ยวกับขยะมูลฝอยตอนที่ 3 นะคะ ในครั้งนี้เราจะพาไปชมเกี่ยวกับนวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งมีองค์กรตัวอย่างในจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลายหน่วยงานที่มีการพัฒนานวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอย สามารถเป็นต้นแบบได้เป็นอย่างดี เช่น นวัตกรรมบล็อกทางเดินจากขยะพลาสติกของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน นวัตกรรมธนาคารขยะของเทศบาลตำบลขุนยวม นวัตกรรม Smart Garbage ขององค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
นวัตกรรมบล็อกทางเดินจากขยะพลาสติก เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนส่งเสริมคัดแยกขยะรีไซเคิล โดยมีการจัดเก็บขยะดังกล่าวทุกวันจันทร์พุธศุกร์ และมีการจัดทำบล็อกทางเดินจากขยะพลาสติก โดยการนำมาเข้ากระบวนการย่อยให้ละเอียด และนำมาผสมกับปูน หินคลุก ทราย น้ำ และเทลงแบบพิมพ์บล็อกทางเดิน ซึ่งในอนาคตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนจะมีการนำเครื่องมือที่ทันสมัยมาใช้ในการหลอมพลาสติกเพื่ออัดเป็นภาชนะต่างๆ รวมทั้งบล็อกทางเดินจากพลาสติก 100% รวมทั้งเครื่องมือในการอัดก้อนพลาสติกผสมปูนให้มีความแข็งแรงสวยงามและทนทาน เพื่อนำไปใช้ในที่สาธารณะต่างๆ เป็นการลดต้นทุนจากการซื้อบล็อกทางเดินสำเร็จรูป และยังลดปัญหาบ่อขยะเต็มจากขยะพลาสติก สนองนโยบายลดภาวะโลกร้อน นวัตกรรมขยะแลกปุ๋ย สำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้สำรวจสัดส่วนขยะมูลฝอยในบ่อขยะของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน พบว่าสัดส่วนของขยะอินทรีย์มีจำนวนมากที่สุด จึงได้มีแนวคิดส่งเสริมการคัดแยกขยะอินทรีย์ในเขตเทศบาล โดยส่งเสริมให้ครัวเรือน สถานประกอบการ และผู้ประกอบการในตลาด เข้าร่วมโครงการคัดแยกขยะอินทรีย์ออกจากขยะทั่วไป แล้วนำมาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ สารปรับปรุงดิน รวมทั้งกล้าผักสวนครัว และแลกเปลี่ยนกับครัวเรือนที่คัดแยกขยะ รวมทั้งสนับสนุนให้ชุมชนครัวเรือนนำไปเพาะปลูก ลดต้นทุนการใช้จ่ายได้อีกทางหนึ่ง นวัตกรรมธนาคารขยะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลขุนยวม ได้จัดทำโครงการธนาคารขยะชุมชน เทศบาลตำบลขุนยวม เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและรับซื้อขยะรีไซเคิลจากพี่น้องประชาชน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ และให้ความสำคัญต่อการคัดแยกขยะรีไซเคิล โดยรายได้จากการจำหน่ายขยะส่วนหนึ่งนำมาจัดตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจศพ และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆให้กับชุมชน เป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก จึงทำให้ประชาชนมีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีมากขึ้น ได้ประโยชน์และลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรม Smart Garbage องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู มีแนวคิดที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ในการติดต่อกับทางอบต.ด้านต่างๆ จึงได้พัฒนานวัตกรรม Smart Garbage เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลในเขตตำบลปางหมูทั้ง 13 หมู่บ้าน จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมท้องถิ่นปางหมูอัจฉริยะ ปางหมู Local Smart Innovation Center ซึ่งมีนวัตกรรมจำนวน 14 นวัตกรรม เพื่อเปิดบริการให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งในและนอกพื้นที่ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำไปพัฒนาชุมชนของตนต่อไป นวัตกรรมขยะอัดก้อน เทศบาลตำบลแม่ยวม มีโครงการตลาดนัดขยะชุมชน เพื่อรับซื้อขยะ และมีผู้ประกอบการค้าของเก่าในพื้นที่มารับซื้อ มีผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างรถ สารจับใบ แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซึ่งขยะที่ได้จากตลาดนัดขยะชุมชน แยกเป็นขยะทั่วไป นำมาอัดก้อนเพื่อส่งขายเป็นเชื้อเพลิง ให้แก่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัด
คุณผู้ชมคะนวัตกรรมต่างๆที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนั้นถือว่ามีประโยชน์ต่อชุมชนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะอีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรับผิดชอบในการคัดแยกขยะมูลฝอยในครัวเรือนและสิ่งสำคัญที่สุดคือลดการเผาขยะในครัวเรือนค่ะอย่าลืมนะคะก่อนทิ้งขยะทุกครั้งต้องแยกขยะให้ถูกวิธีตั้งแต่ต้นทางนะคะ